สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาชมอันนี้เนาะ รถไถเนาะ ติดพานไถสำหรับ ไถนาไถไร่ครับ นี่คือระบบ ที่เราอีใช้ควบคุมพานไถเนาะพี่น้อง
ตรงนั้น
สามารถยกขึ้นลงได้เนาะครับ แต่งใส่รถอีแต๋นแบบนี้เนาะ
มือวิ่งที่ไหน
อยู่กับช่างชัย ไฮดรอลิกเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้ยกขึ้นรอบนึงแล้วเนาะครับ แต่ มันยังบ่ดีพอเนาะ แก้ไขให้มันดีกว่าเก่าครับ เดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วพี่น้องมารอรับชมพร้อมกันเนาะ ระบบยกพานไถเนาะ ดึงขึ้นดึงลงครับ ติดตามไว้มารอชมตอนเสร็จพร้อมกันครับ